สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้แม่ใหญ่สำรวยสิมาอัปเดตอยู่ไฮ่อยู่นาเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งผลงานความแห้งแล้งปีนี้เบิ่งพี่น้อง นาข้าวบ่มีข้าวจักหน่อย ขึ้นแต่เพียงหญ้า ก็เลยมาตัดออกพี่น้อง มาตัดหญ้าออกจากข้าว เพื่อว่าเพิ่นหายใจได้ เพื่อว่าเพิ่นโป่งขึ้นมาแน่เนาะพี่น้อง แต่ว่ากะสิบ่ได้ผลหลายดอกพี่น้อง ปีนี้มันแล้งคัก มีข้าวน้อยๆ พี่น้อง พุ้นข้างล่าง ทางพุ้นกะน้องชายเพิ่นมาตัด เพิ่นมาตัดคันนา ให้เพิ่นตัดคันนา ทางนี้กะให้พ่อใหญ่ภูวเดชตัดหญ้าออกจากข้าวให้เพิ่น เดี๋ยวแม่ใหญ่สำรวยสิพาไปเบิ่งนาข้าวแม่ใหญ่สำรวยเองเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นนาของยายพี่น้อง เป็นนาของยาย แม่ใหญ่สำรวยสิพาไปเบิ่งนาแม่ใหญ่สำรวยเด้อพี่น้อง กะสิไกลกันเติบอยู่หน่อยหนึ่งพี่น้อง เดี๋ยวใช้เวลาย่างไปก่อนแป๊บหนึ่ง ขาตั้งกล้องหักพี่น้อง กะใช้มือมันกะสิ ภาพกะสิบ่สวยงามปานใดเด้อพี่น้อง มันกะสั่นคลอนแหน่นิดหน่อยเนาะ นี่พี่น้อง ฝนตกกะมีน้ำหลายอยู่พี่น้อง ตรงที่ลุ่มๆ เนาะ กะสิพอได้กินแหน่ ส่ำนี้คันใส่ปุ๋ยกะขึ้นดอกพี่น้อง แต่นี่ยายลาว ลูกชายน้องชายยังบ่ทันได้เอาปุ๋ยมาใส่ แต่นาแม่ใหญ่สำรวยใส่แล้วพี่น้อง เป็นข้าว กข กข 15 พี่น้อง กข 15 นี่ก็ กข 105 บ่ เห็นเขาว่า กข 15 ก็ว่านำเขาเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือนาแม่ใหญ่สำรวยพี่น้อง มีแต่หญ้าคือกันพี่น้อง แต่ว่าเอาปุ๋ยมาใส่เพิ่นก็ขึ้นแน่พี่น้อง เขียวแน่จักหน่อย นี่จ้า นาแม่ใหญ่สำรวยก็บ่หลายดอกพี่น้อง นาแปลงนี่ นี่ใส่ปุ๋ยเขียวขึ้นอุดเอาเทิงหญ้าเทิงข้าวพี่น้อง แต่บ่รู้ว่าเพิ่นสิถอกให้ได้กินบ่ นี่งานใหญ่พี่น้อง นี่งานใหญ่แม่ใหญ่สำรวย สิเป็นนาฮูเดียวจอกหลอกเด้อพี่น้องนี่ นี่คือคันแดนพี่น้อง นี่ภาคต้นดู่ไปกะนี่ล่ะพี่น้อง ยาวลงไปฮอดพู้นแหละ ฮอดหญ้าคาเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวแม่ใหญ่สำรวยสิให้เบิ่งฝั่งนี้เด้อพี่น้อง แม่ใหญ่สำรวยก็สิยืนอยู่ตรงกลาง ตรงกลางนาเนาะ สิเป็นนาเนินๆ แหน่จักหน่อย ติดป่าอ้อยเพิ่นพี่น้อง ป่าอ้อยเฒ่าแก่บ้านสน เป็นนาฮูเดียวพี่น้อง แต่ว่าคันไผเฮ็ดบ่ได้ เฮ็ดบ่เป็นก็บ่ได้กินเด้อพี่น้อง คันนานี่ท่วมหัวเลยพี่น้อง เพราะว่านาสิเป็นนาโคกครึ่งหนึ่ง นาลุ่มครึ่งหนึ่ง แม่ใหญ่สำรวยก็อัปเดตให้เบิ่งเนาะพี่น้อง ก็มีแปลงนี่ 6 ไร่พี่น้อง 6 ไร่เศษๆ แต่ว่าเข้ากัน คันว่าฟ้าฝนดี ฝนดี บ่แห้งแล้งพี่น้อง กะกินขวบอยู่เด้ล่ะ กะปีนี้กินบ่ขวบพี่น้อง ได้ 60 ปุ๋ยตากแล้วเนาะ นานี่ได้ 50 มันแล้งจัดคือกัน ปีที่แล้วมันตายพี่น้อง ปีที่แล้วมันตาย แต่ว่ามีนาไปซื้อไว้อยู่บ้านตะแบง 4 ไร่พี่น้อง อันนั้นกันหญ้าท่วม บ่ได้ฉีดยาพี่น้อง บ่ได้ฉีดยาก็ตากแล้วก็ได้ 10 ปุ๋ย ก็รวมกันแล้วได้ 60 ปุ๋ย กินได้ถึงเดือนกรกฎาพี่น้อง กินสองครัวเฮือนกับแม่ย่าเนาะ ย่าลาวก็มีหลานสองคนมาอยู่กินนำ ก็เป็นสาม เฮือนแม่ใหญ่สำรวยสอง ก็เป็นห้า แม่ใหญ่ เป็นสองครอบครัวพี่น้อง บัดทีนี้ก็บ่ขวบก็ได้ซื้อข้าวกินพี่น้อง ก็อย่ามันเถาะเนาะพี่น้อง ซ้ำสิฮอดข้าวใหม่ ก็หากินซ้ำฮอดข้าวใหม่ คันข้าวใหม่บ่ได้กินก็ซื้อกินต่อไปตั๊วเนาะพี่น้องเนาะ คนเฮาอึดบ่เป็นได้ข้าว อันนี้ฝั่งนี้เป็นนาน้องสาวแม่เนาะ ยายทองย้อยน้องสาวแม่ เพิ่นบ่ทันได้ใส่ปุ๋ยดอกพี่น้อง กะนี่นาเพิ่น นาเพิ่นก็สิได้หลายจักหน่อยเนาะ เพิ่นเฮ็ด แต่บ่ทันได้ใส่ปุ๋ยพี่น้อง พุ้น แต่อันน้องชายมาตัดคันนา คันใส่ปุ๋ยก็สิพอได้เพียงนี้ล่ะพี่น้อง นี่ได้คนละครึ่งเพียงนี้ล่ะ เพราะว่าข้างบนมันแล้งจัด มันมีแต่หญ้า อันนี้คันใส่ปุ๋ยมันก็ขึ้นเลยแหละพี่น้อง จั่งใดก็ข้าวนี่จั่งใดก็เลี้ยงคนอยู่แล้ว ทางพุ้นก็เป็นของน้องแม่ฝั่งพุ้น ที่มีกระท่อมนั่นก็ได้คนละฮูกับแม่ใหญ่สำรวย ลาวก็ใส่ปุ๋ยแล้วก็เขียวคือกันฝั่งพุ้น หม่องกระท่อมน้อยน่ะได้คนละฮูขึ้นไป วิออกวิตกพี่น้อง พุ้นเพิ่นสิได้เพียงต้นดู่ นั่นแหละคันแดน คันแดนนั่น หม่องกระแทเป็นแป้นนี่ คนละฮูขึ้นไปวิตกวิออก กะแม่ใหญ่สำรวยกะอัปเดตให้เบิ่งเว้าให้ฟังเนาะพี่น้องเนาะ แต่ละมื้อเนาะ กะมาเฮ็ดหยังกะอยากเว้าสู่พี่สู่น้องฟังเนาะ บ่มีหยังสิเว้าสู่ฟัง บ่มีหยังสิอัปเดตให้เบิ่ง กะเลย มาไฮ่มาทุ่งมาท่า มาไฮ่มานา เบิ่งติล่ะพี่น้อง หญ้าพุ้น พ่อใหญ่ภูวเดชบ่ทันได้ตัดเอา ลาวไปตัดหญ้าออกจากข้าวให้แม่ใหญ่ก่อน คนคนเดียวบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดทางใดพี่น้อง เอาหญ้าไปให้งัวแล้วกะ กินข้าวแล้วกะสิพากันไปปลูกบักทุเรียน บักทุเรียนซื้อมาไว้เดือนสองเดือนแล้วยังบ่ทันได้ปลูกเอาอยู่พี่น้องเอ้ย มันยากเนาะ คนคนเดียวหลบหน้าหลบหลัง จักว่าเฮ็ดอีหยังต่ออีหยัง กะคลิปนี้กะฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้แม่ใหญ่สำรวยแหน่เด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ใหญ่สำรวยเฮ็ดคลิปใหม่ๆอีกต่อไป กะเอาไว้ส่ำนี้แหละพี่น้อง ขอบคุณหลายๆที่กดไลค์กดแชร์ที่ติดตามเด้อพี่น้องเด้อ เฮงๆรวยๆสู่ผู้สู่คนเด้อจ้า